ได้สะตอมา เดี๋ยวจะเอาไปให้หลวงกิจ หลวงกิจไปตลาดมาได้สะตอ
อยาก
ผัดเผ็ดให้กินหน่อย
สตอ ลาว ทำไรได้มีหมูอยู่ก็ผัดเผ็ดสตอหมู หมูผัดสตอ
ได้
ผัดเผ็ดนะผัดเครื่องแกงนะ
ได้ได้
โอเคเครื่องแกงใต้นะ
ได้
โอเคอ่ะโอเคก่อนอื่นนี่เนื้อหมูที่ได้มา นี่ หั่น เอาชิ้น บางๆนี่เนื้อข้าวอยู่เนาะ ชิ้นนี้เนื้อข้าวอยู่พี่น้อง เองมามั่งเลยทีนี้ เอาชิ้นบางๆ ผัดเผ็ดสะตอนี่ เครื่องแกงตรงเข้มข้นเครื่องแกงไทยนี่เหมาะสมเลย ข้าวกับเครื่องสะตอ ซึ่งวันนี้ได้ต่อร้านมานะ นี่ก็เรียกว่าต่อร้านนะ ซื้อมาจาก ห้างเนี่ย ก็แพ็คแกเอาแต่เม็ดใส่กล่องนะ กล่องหลายบาทนี่เนี่ยกล่องนี้ เกือบร้อยนะเลยตอนนั้น หมูนี่หมูสามชั้น แต่นี่หมูสามชั้นมา ใส่ พริก ก่อนพริกหยวกก่อนซอย ชูอิด ซอยแบบนี้วะนี่ยังยาวๆ สัก2 เม็ด เอา ไปดูขั้นตอนการทำตอนนี้ก็เตรียมหมดแล้ว ก็มีได้มั้ง นี่น้ำตาลทราย น้ำเปล่าแล้วก็ใบมะกรูดฉีก อันนี้ซอสฝาเขียว นี่ น้ำมันหอย นี่เกลือปรุงรส เครื่องแกงใต้ โอเค มาเริ่มทำเลย ใต้พี่น้อง จานเดียวไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเป็ด เตรียมเนื้อหมู ใส่เนื้อหมูพี่น้อง แล้วก็ผัด ผัดให้หมูสุกนะ พอหมูสุกก็ใส่สะตอเลยพี่น้อง โอเค พอใส่สะตอแล้วใส่เครื่องเลย น้ำมันหอย ช้อนฝาเขียว ปรุงเครื่องปรุงรส ผงปรุงรสพี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่น้ำสักนิด โอเค พอสุกแล้วใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยพริก ใส่แบบสีสันให้ สีสันให้สวยงาม สะตอก็เอาพอสุกนะ สะตอพอสุก แค่เนี้ยพี่น้องนะ เสร็จ เนี่ย ผัดเผ็ดสะตอ เครื่องแกงผัดเผ็ดสะตอหมู หรือจะเรียกว่าผัดหมูเครื่องแกงสะตอ ได้แล้วแต่เรียก โอเค เสร็จ ไป จานใหญ่อะจานนี้ เนี่ย เป็นเมนูเด็ดร้านอาหารหลวงกิต อีกไม่นาน ประมาณ 3 เดือนเจอกันพี่น้องเอ้ย 100% เลย เดี๋ยวนี้คือ 100% มันอยู่แต่ว่าจะตำแหน่งแต่อยู่จังหวัดไหนนี่ยังไม่แน่ชัด แต่หนักไปทางภูเก็ตนะ หนักไปทางภูเก็ต ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง คือชิม นี่คืออีกเมนูหนึ่งนะ อาจจะมีผัดเผ็ดสะตอหมู หมูสะตอ หรือไม่ก็ผัดเผ็ดกุ้งสะตอนะ อาจจะสาลี่รวมด้วย แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง แต่ตอนนี้ชิมก่อน ผัดเผ็ดสะตอหมู หมูผัดเผ็ดสะตอ <laughs> ไอ้ยะ พี่น้องเลย ถ้าร้านอาหารนี่ส่วนอาหารนี่สะตอไม่ต้องใส่เยอะปานนี้นะพี่น้องขาดทุน ซื้อมากลองนี่ ต้องทำได้อย่างน้อย3 จานถึง4 จานนั่นดีต้องมาผ่าซีก ให้ดีผ่าซีกแต่นี่ก็ไม่ได้ผ่าซีกเขาใส่ต่างเม็ด มันจะได้ดูเยอะไง แต่เนี่ยกิตติร่วงกิจใส่ต่างเม็ด คือว่าอย่างแรงผัดเผ็ดสะตอหมู ผัดเผ็ดม่วง เครื่องแกงใต้ใส่สะตอ สุดยอด อีก 3 เดือนเจอกับ ร้านหลวงกิต นี่ไปก่อน หรอยอย่างแรง